ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่แถวแถวสามย่านหรือว่าตรงถนนพระรามสี่นั่นเองนะคะ วันนี้ทางทีมงานเห็นบอกว่าแถวนี้มีร้านกาแฟคาเฟ่ที่เด็ดมากๆอยู่เป็นสไตล์ Industrial Loft เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากาแฟที่นั่นจะอร่อยขนาดไหน แล้วก็ร้านเป็นยังไงไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะพันก็มานั่งอยู่ในร้านแล็บลิ้น คาเฟ่แล้ว แล้วก็ นั่งอยู่กับคุณพี่เจ้าของร้านรบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมยิ้มนะครับก็เป็นCo-founder แล้วก็เป็น owner ของร้าน Labyrinth Cafe ครับ
อ๋อโอเคต้องบอกก่อนว่าพันเป็นเด็กจุฬาเนาะแต่ว่าแบบ
เอ้าเหรอ
หยุดเรียนออนไลน์ไปหลายปีมากแล้วก็แบบไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลยเลยอยากรู้ว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังเพราะว่ามันแบบค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลย
อืมอืม ครับก็ร้านนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราเปิดมาประมาณน่าจะ2ปีแล้วครับซึ่งมันก็จะก่อนโควิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วว่าที่ตรงนี้ครับมันคือบ้านเลขที่1527นะครับชื่อเต็มๆก็จะเป็น The Shop House 1527แล้วก็เป็นแล็บลิ้น คาเฟ่ที่อยู่ด้วยกันตอนเริ่มต้นไอเดียเนี่ยทางจุฬาครับเขาจะเวนคืนที่แถวนี้
อ๋อค่ะ
เราก็เลยจับตึกเนี้ยมา renovate ใหม่แล้วพยายามจะเล่าสะท้อนความเป็นสามย่านให้ได้เยอะที่สุดเพราะตัวตึกเนี้ยครับมีอายุกว่า50ปีละ ทุกอย่าง จะเห็นว่าน้องพันธุ์จะเห็นว่าที่ร้านเราจะตกแต่งแบบพูดยังไงอ่ะมันจะเรียบมากแล้วก็แบบ
อืม
พวกผนังเนี่ยก็จะเป็นของเดิมทั้งหมดเราแค่ทำความสะอาดมันแล้วก็อย่างพื้นที่เราใช้หินกรวดหรือว่าเคาน์เตอร์บาร์ที่เป็นเหล็กเนี่ยมันด้วยเหตุผลที่ว่าที่เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเหล็ก
อ๋อ
เราก็พยายามจะดึง character ของตัวสถานที่ออกมาให้ได้เยอะที่สุดการดีไซน์อย่างเงี้ยครับก็จะเป็น พี่ก็เป็นเด็กจุฬาเหมือนกันสถาปัตย์จุฬาที่เป็น partner กันครับที่ทำ The Shop House 1527เนี่ยใช้ concept ว่ามันคือสัจจะวัสดุ ก็คือว่าทุกอย่างอะครับเวลาเราเอามาทำอะไรอะครับเราจะไม่เปลี่ยนแปลง
อ๋อ
โครงสร้างมัน
โอ้ โห story ลึกมากๆเลยค่ะ
<laughs> ครับ
ทีนี้อยากรู้ว่ามันเป็นตึกมันมีหลายๆชั้นขึ้นไปเนี่ยจริงๆมันเป็นคาเฟ่หมดเลยหรือว่ามีอะไรข้างบนหรือเปล่าคะ
ครับก็อย่างที่บอกว่าที่นี่ก็จะเป็น The Shop House 1527 กับ ตัวแล็บลิ้น คาเฟ่ครับเราจะมีทั้งหมด2ชั้น
อ๋อ
ก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็น Art Space เราใช้คำว่าเป็น experimental space ด้วยซ้ำหมายถึงว่าเป็นพื้นที่ให้ใครมาจัดงานอะไรก็ได้ถ้าคอนเซปต์ดีอยากจะทดลองการจัดคือคำว่าทดลองปุ๊บมันไม่มีถูกไม่มีผิดไง
อืม
เราทำอะไรก็ได้โดยที่แบบ ทางทีมงานเราเนี่ยก็จะเป็นคนดูก่อนว่าโอเค เราชอบงานนั้นไหมมันก็จะมีความเป็น พูดยังไงอ่ะมันก็จะมีความชอบของทีมงานส่วนหนึ่งด้วยว่าเราอยากให้งานนี้มาโชว์นะจัดแสดงนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วงานก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ตามจังหวะและโอกาสครับผม
สุดยอดเลยค่ะ
<laughs>
ตอนนี้เริ่มหิวกาแฟแล้วค่ะ
โอเค
อยากลองชิมมากช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าที่นี่ทำกาแฟแตกต่างกับที่อื่นยังไง
ได้ ได้โอเคครับของที่นี่เนี่ยเราก็จะเป็น slow bar ทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
เราจะไม่มี espresso machine จะไม่ใช่ speed bar เพราะฉะนั้นเนี่ยกาแฟหลักๆอะครับเราก็จะมีตัวที่เป็นsignature
อ่า
ของที่ร้านเป็น creative menu แล้วก็เป็น
อ่า
basic coffee
ค่ะ
basic coffee ก็จะเป็นพวกกาแฟดำกาแฟนมอะไรอย่างเงี้ยครับปกติน้องพันธุ์ทานกาแฟประมาณไหน
จริงๆก็เป็นสาย cafe hopping ก็เป็นกาแฟนมซะส่วนใหญ่อยู่แล้วแต่ว่า
อ๋อ
วันนี้ก็อยากมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่
โอเค โอเคได้ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะให้กิน signature ของที่ร้านก่อนหนึ่งตัวครับผม
ๆได้เลยค่ะ
ชื่อว่า Black Magic จะเป็นกาแฟ
อ่า
เอสเปรสโซ่ หนึ่งช็อตไป infuse กับผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับเราจะยังไม่บอกว่าคือผลไม้อะไรเสร็จแล้วเวลาเราเสิร์ฟเรา
อ่า
top ด้วยฟองนม
ค่ะ
ฟองนมนุ่มๆแล้วก็ทีนี้เนี่ยเวลาทานก็คือยกดื่มได้เลย แล้วปกติเราทานกาแฟเราชอบรสชาติประมาณไหนอะ
จริงๆชอบแบบเข้มเข้มขมขม
chocolatey
เออกาแฟ
อ่าโอเค
feel นั้น
smoke หน่อย
นิดนึง
แบบกินแล้วแม่งกาแฟเว้ยใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตที่พี่บอกเมื่อกี้เนาะ
ใช่ใช่ ค่ะ
เวลาเราทำเราก็จะใส่ช็อตลงไป หนึ่งอันแต่คือปริมาณเนี่ยมันจะดูเยอะหน่อยเพราะว่าเราไป infuse มาแล้ว แล้วก็ ตัวเอสเปรสโซ่จริงๆอะครับในไทยอะ ส่วนใหญ่เขาเสิร์ฟเป็น double ทั้งหมด
อ่า
มันจะไม่ใช่หนึ่งช็อตจริงๆอันนี้เป็นฟองนมนะ อ่า ลองดูครับ
น่ากินมากเลย
ว่าเป็นยังไง
โอเคขออนุญาต
ครับผมอ่ะน้ำปลา
อันนี้ก็คือสิบเข้าไปเลยด้วยกัน
ใช่ยกได้เลยต้องยกลึกหน่อยเพราะว่าเราตั้งใจจะให้มันเป็นฟองนมแล้วก็กาแฟ
อร่อย
เป็นไง
<laughs> มันดูแบบหวานๆแบบผลไม้นิดๆ fruity อืม
อ่า อ่า อ่าพอจับได้ไหมว่ามันคือแบบผลไม้อะไร
โห
เอาลองดูลองดูลองพยายามดู
<laughs> มันมีความแบบ พีชพีช หรือเปล่า
มีคนไทยพีชเยอะแต่จริงๆไม่ใช่พีช
หรือว่าก็ ใกล้ไหมใกล้ใช่ไหม
ใกล้ใช่ไหมหรอใกล้ไหมหรอมันก็ไม่ค่อยใกล้นะคือจริงๆมันเป็นผลไม้ที่แบบเราจะพูดตลอดว่ามันเป็นผลไม้ที่แบบ คนไทยอะรู้จักดีคนไทยเห็นบ่อยมากแต่คนไทยอะชอบมองข้ามมัน
อ่า อืม ไทยไทยไปนี่หมดแก้วแน่เลยค่ะ
หมดหมดทุกคนน่ะ
ลิ้นจี่
ใช่
เหมือนขนม
เฮ้ยใช้ได้ ก็แม่นอยู่นะเนี่ยเร็วนะเนี่ยบางคนทายไม่ได้นั่งตั้งหลายวัน
จริงเหรอ หลายวันเลยเหรอ
จริงๆจริงๆก็บางทีลูกค้าเขาไม่อยากให้เราบอกไงเขาสนุกไงเขา enjoy กับการแบบเฮ้ยเออมันคืออะไรวะเราต้องจับให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็โอเคก็แก้วนี้ครับไอเดียมันมาจากที่ว่า
อืม
ตัวเจ้าของบ้านนะครับเขาชอบทานผลไม้คือลิ้นจี่ที่อยู่ที่นี่มา
ค่ะเจ้าของร้านเก่า หรือว่า
ใช่ที่ทำธุรกิจที่อาศัยอยู่ที่นี่มา50ปีอ่ะเขาชอบทานลิ้นจี่แล้วก็อีกผลหนึ่งเนี่ยกาแฟที่เขาชอบที่สุดคือกาแฟโอเลี้ยง
อ๋อ อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่ากาแฟดำเข้มถ้า turn มาเป็นฝรั่งมันก็คือเอสเปรสโซ่หนึ่งอัน
อืม
แค่เราไม่ได้แบบไปเจือมันหรือว่าไม่ได้ผสมอะไรลงไปคอนเซปต์เราก็เลยมาจากตรงนั้นแล้วเหตุที่บอกว่ามันมีความหวานเราอะตั้งใจใส่ไซรัปลงไปเพราะว่าคอนเซปต์เราคือเหมือนเอาโอเลี้ยงมาบวกกับลิ้นจี่
อ๋อ
แล้วเรารู้สึกว่า เราอยากให้คนไทยอะลองทานเอสเปรสโซ่ด้วยแต่เราจะได้ยินแต่เอสเปรสโซ่เย็นแล้วก็เป็นแก้วแบบ
อืม
ใช่ไหมเราก็พยายามจะแบบทำให้คนได้ลองกินเอสเปรสโซ่ ในอีกมุมหนึ่งว่าเอ้ยจริงๆก็มันก็คือช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยแหละแต่เราใส่ฟองนมเพื่อให้มันกินง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเจอเป็นช็อตอย่างเดียวบางคนก็จะแบบเฮ้ยเอสเปรสโซ่มันเข้มไปนะมันหนักไปนะมันกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ได้กินยากขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่จริงๆมันไม่ได้เข้มขนาดนั้น
ใช่ใช่ครับใช่อันนี้เราพูดได้เลยมันคือเอสเปรสโซ่
มันหวาน อร่อย อืมอืม อืมอืม
double shot จริงๆอ่ะเพราะเราสกัดออกมาแล้วเราก็ไปinfuse ตัวนี้ก็ infuse กับผลไม้แล้วก็มีเครื่องเทศนิดนึงมี spice ด้วย
อ่า
ไม่รู้จับได้หรือเปล่า
ไม่ได้
12 ชั่วโมง
อ๋อ
1 คืนโดยประมาณ
อร่อยมากเลย
<laughs> ขอบคุณครับพอชมแล้วเขินๆเลย โอเคมาอันนี้ก็เป็นตัว signature ของที่ร้านเนอะจริงๆก็จะมีตัวอื่นอีก
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวทานตัวนี้แล้วเดี๋ยวให้ลองให้กินมันจะมีเมนูอีกตัวหนึ่งที่เรา create มามันเป็นชื่อเมนูว่ารัมไทเก๊ก
รำไทยเก๊ก
ใช่คือมันคือเมนูที่แบบ ร้านเราไม่มีกาแฟมอคค่าเราไม่มีกาแฟผสมช็อกโกแลต
ค่ะ อืม
แล้วก็เหมือนลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยทำมอคค่าให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยแบบมีไอเดียว่าเราชอบเมล็ดของกาแฟตัวหนึ่งก็คือ rum barrel
อ่าเคยได้ยิน
เคยได้ยินใช่ไหมมันคือกาแฟที่เอาไป process ใน ถังไม้ที่เคยหมักเหล้ารัมมาก่อน เราก็เอาตัวนั้นน่ะมาทำ กับ มาทำ cold brew เนี่ยแหละเสร็จแล้วก็เอามาทำผสมกับนมแล้วตัวช็อกโกแลตอะเราทำเป็นรูปหัวใจ
ค่ะ
ใส่ลงไปเราให้คน
อ๋อ
ให้คนเอาเองแล้วก็แบบเหมือนคุณอยากกินเข้มเท่าไหร่คุณก็คนไปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยขนาดอันนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะงั้นเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว
ได้
กาแฟ drip ก่อนเคยทาน drip ใช่ไหมครับ
เคยทานอยู่บ้างค่ะ
เคยทานอยู่บ้างตอนนี้นะครับเรา ที่ร้านเนี่ยตอนนี้มีกาแฟทั้งหมด3ตัวนะครับ จริงๆจะมีลาวอีกตัวหนึ่ง แต่อันนี้ก็จะเป็นคั่วเข้มหน่อย
อ่า
จะไม่ได้ติด fruity มากแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่มากินที่ร้านเราไม่เคยกินเนี่ยเราจะพยายามจะดันให้กิน fruity ทั้งหมดเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเดินเข้ามาหาเราเราต้องลองของใหม่
อืม
โอเคตรงนี้เรามีโคลัมเบียนะครับมีลาวันด้านะครับมีอินโดนีเซียเนาะ ก็พวกโคลัมเบียโรบัสต้าเนี่ยก็มาจากทางโคลัมเบียในอเมริกาใต้ใช่ไหมโรบัสต้าก็เป็นแอฟริกาใต้ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็จะเป็นอินโดนีเซียอันนี้เป็นของโรงคั่วเชอรี่ด็อกซึ่งอยู่เลียบด่วนก็จะเป็นโรงคั่วแบบ ที่เราใช้ประจำจริง ๆ แล้วที่ร้านนะครับก่อนหน้านี้จะใช้กาแฟโรงคั่วจากเมืองนอกหมดเลย แต่เนี้ยเดี๋ยวช่วงนี้จะได้กลับมาใช้ละ
อืม
เพราะว่ามันเริ่มบินได้แล้ว
อ๋อ
ปกติเราก็จะมีแบบ กาแฟจากโรงคั่วที่โอซาก้าบรัสเซลลอนดอน ซิดนีย์เมลเบิร์นก็แล้วแต่ที่เราจะหามาได้
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนอกแต่เป็นโรงคั่วไทย แต่ พวกนี้ดีโรงคั่วเนี้ยมันเหมือน เรากับเขาแบบเหมือนจริตกินกาแฟตรงกันอ่ะ
อ่า
กาแฟมันเหมือนมันไม่มีถูกมีผิดเนาะมันเหมือนแบบ
ค่ะ
มันคือจริตความชอบอ่ะทีนี้พี่ก็เลยจะบอกว่าเราลองดูก่อนว่าเรา เวลาเริ่มต้นเนี้ยครับลองอ่าน taste note ดูก่อนว่าชอบกาแฟชอบกินรสชาติประมาณไหน และให้เลือกตัวนั้น
อืม
vanilla raisin berry jam smell like tomato sauce แปลกไหม
tomato sauce
แปลกไหม
มันจะเข้ากับกาแฟเหรอ
มันไปได้ มันไปได้จริงๆแล้วตัวนี้ครับเป็น
แต่อันนี้
black cherry red currant milk chocolate and
แรด มิน
lychee finish ก็คำว่า finish มันก็จะแบบมาเบาๆ ไม่ได้แรงมาก
อ่า
อันนี้ก็เป็น lavender chocolate jammy juicy and spicy after taste
spicy after taste
spicy after taste ก็งงอีก
เผ็ด
แปลกใช่ป่ะเออแต่ตอนแรก
กาแฟเผ็ด
กินกาแฟแรกๆก็คิดว่าอย่างนั้น แต่มันไม่ใช่ มันเหมือนคำว่า spicy after taste มันเหมือนเป็นเครื่องเทศมากกว่า
อ๋ออืม
อะไรอย่างเงี้ย ตอนไหนดี
โห แล้วพี่คิดว่าที่พี่ชอบมันคือตัวไหนที่สุด
ถ้าเกิดตรงนี้พี่ว่าเรา ลองเป็น ตัวอินโดนีเซียไหม
อืมเมื่อกี้มันก็
สุมาตรากาโย ไวนี่ G1 Natural Process ชื่อก็ยาวแล้ว <laughs> ก็เวลากินกาแฟครับ มันก็จะเป็นแหล่งอะครับ แล้วก็จะเป็นฟาร์มว่ามาจากที่ไหนสายพันธุ์อะไร แล้วก็ process
แล้วก็ process ในการแบบคั่วหรือเปล่า
ใช่ เคยได้ยินใช่ไหม
เคยเคย
ไอ้ natural process มันคือ process ที่เวลาเขาหมักกาแฟครับก่อนที่จะเอาไปคั่วนะ
อืม
เลเวลการคั่วตรงเนี้ยแทบจะเป็นเลเวลคั่วอ่อนทั้งหมด
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นกาแฟดริปส่วนใหญ่เราพยายามจะดึง character ของตัวสารอาหารข้างใน ไม่ว่าจะเป็นวิตามินโปรตีนคาร์โบไฮเดรตออกมาให้ได้เยอะที่สุด
อืม
เพราะนั้นเราจะไม่คั่วจนถึงเลเวลที่เป็นคั่วเข้ม เพราะว่าวันที่คั่วเข้มปุ๊บอ่ะมันทำให้สารอาหารพวกนั้น burn ออกไปแล้ว
อืม
มันก็เลยจะทำให้เหลือโทนน้อยลง complex น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะแลกได้มากับ body และความเข้มที่แบบ
ที่แน่น
ใช่ แต่นี่ก็ใช่ไหมมันแล้วแต่คนชอบอะเนาะมาลอง
อืม
อินโดนีเซียสุมาตรากาโยไวนี่ G1 โหจริงๆชื่อ
ชื่อยาวมาก
โอเคครับ ก็ เนี่ยพอพี่ดมมาพี่ว่าเออพี่ได้กลิ่นช็อกโกแลตแน่ๆ ไม่ใช่โกโก้นะ
ช็อกโกแลต
มันจะแยก taste note กัน วันนี้ที่ทำให้ทานนะครับ จะเป็น ratio ratio ก็คือสัดส่วนเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ1:12นะครับ ก็จะ pre-infuse ก่อนแล้วก็รอจริงๆช่วงนี้ดมได้แต่พอโควิดอ่ะมันก็จะแบบลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้ดมแต่จริงๆตอนเนี้ย เราดมได้ว่ามันจะมีกลิ่นอะไรแล้วเราจะรู้ taste note ระดับหนึ่งเลยว่าเราจะเจอสิ่งพวกนั้นไหม
อืม
ใช่ไหม อ่า อ่ะลองดูครับ
ขอบคุณค่ะ อืม
ขอน้ำเปล่าไว้หน่อย เป็นไง
มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยขม
อ่า ใช่มันไม่ขมจริงๆกาแฟมันต้องไม่ขมนะ
เอาเหรอ
เราลองคิดดูนะว่าความขมอะเวลาเรากินอะไรแล้วขมเวลาเราจะเจอรสชาติขมก็คือต่อเมื่อเรากิน
ตอนที่มันไหม้
ใช่เพราะนั้นมันคือเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เราหลักการมันก็คิดง่ายๆเพราะนั้นคืออย่างกาแฟตัวนี้ไม่ว่าจะดีแค่ไหนถ้าพี่ทำไม่ก็คือขมแบบขมแบบมันจะมีขมดีไม่ดีด้วยนะขมที่ดีก็คือขมที่เรากินได้แล้วเรารู้สึกว่า enjoy กับการขมอันนั้นนะ
อืม
อย่างขนมบางตัวหรือแบบบางอย่างอย่างกาแฟขมเงี้ยเรากินเรารู้สึกว่าเออเรา
ค่ะ
enjoy กับมันได้อะไรอย่างเงี้ยเออ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟ dark rum ที่บอก
ว้าว
เนี่ยครับนี่ไมโคน จริงอะเราคิดเมนูนี้ตอนวาเลนไทน์ด้วย
มันมาหัวใจ
ใช่ เราก็รู้สึกว่าแบบเวลาเมนูกาแฟช่วงวาเลนไทน์ทำไมต้องเป็นแนวฟุ้งฟิ้งด้วยอ่ะมันส่วนใหญ่ก็เป็นแบบชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรัก
อ๋อเอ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 อ
dark แล้วกันถ้างั้นก็เอาเนี่ยกาแฟ rum barrel เลย แล้วก็นี่อันนี้คือเมล็ดที่เอาไปใช้ทำลองดมดู
อ๋อ
สวัสดีครับ
อืม
เป็นไง
อันนี้ดูจะ กลิ่นแรงกว่าตัวเมื่อกี้
ใช่เพราะว่ามันคือเลเวลที่มันคั่วมาสูงขึ้น เดี๋ยวจะเทียบให้ดูจากอินโดนีเซียที่เมื่อกี้เรากิน สีไม่เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้จะเข้มกว่า
เห็นไหม ใช่ อันนี้คือคั่วอ่อนอันนี้จะเป็นคั่วกลางละ แต่ถ้าเกิดเราเดินไปตามร้านกาแฟทั่วไปที่เขาใส่กาแฟในโถอะจะเห็นว่ามันดำอันนั้นนะคือคั่วเข้ม คือพอมันเป็นกาแฟนมอะเราต้องการ body เยอะขึ้นเราก็เลยเลือกใช้กาแฟคั่วกลางแต่เรายังเลือกคั่วกลางที่มี character ความพิเศษของตัวเมล็ดมันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม และนี่ก็คือเราก็ต้อง
คนก่อน
คน
ใช่แต่คือเราจะลองกินแบบยังไม่ต้องให้ช็อกโกแลตละลายเยอะก็ได้ลองกินแบบแค่กาแฟกับนมก่อนก็ได้แต่ว่ายังไงต้องคนนมกับกาแฟให้เข้ากันก่อน
อ๋อ โอเคค่ะ
เมนูทุกเมนูบนโลกใบนี้ต้องคนนมกับกาแฟให้เข้ากันมันไม่มีมันไม่คือจริงๆทุกอย่างที่เสิร์ฟมันคือ
ไม่
presentation ไอ้มาคิโต้เนี่ยไม่ต้อง
เวลาไปกิน dirty ไงที่เขาบอกว่าให้อันนี้ไปเลย
อ๋อใช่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 dirty ไม่ต้องคนใช่ใช่ใช่อันนั้นก็ได้เพราะ dirty อ่ะ ความพิเศษคือเขาอยากให้กินอุ่นแล้วก็เป็นเย็น
ค่ะ
แต่ตัวแรกที่เรากิน Black Magic อย่างนั้นนะบางคนเนี่ยเขาก็จะเรียกมันก็จะคล้ายๆ dirty นิดนึง
อ่าใช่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 
แต่ของเราอ่ะเราจะบอกว่ามันกึ่งกึ่ง reverse dirty อ่ะ dirty คือนมเยอะกาแฟน้อยแต่ของเราคือกาแฟเยอะนมน้อย
เออ
ลองดู
ได้ค่ะ อร่อย
เอ้ย
อร่อยอีกแล้ว
<laughs> จริงเปล่า
อืม เพราะมันมีกลิ่นแบบช็อกโกแลต
อืม
ด้วย
อืม
แต่ว่ากลิ่นกาแฟก็ยังแบบไม่ได้โดนกลบ ตอนนี้พันสนุกมากเลย
สนุกกับการคน
<laughs> ใช่ สนุก
ก็เนี่ยแหละเรารู้สึกว่าเวลาเรา
อืม
create เมนูเราอยากให้แบบลูกค้าแบบลองอย่างมอคค่ามันก็
ค่ะ
ทุกคนก็ไม่ได้ชอบซอสช็อกโกแลตหนักๆหรือว่ายังไงเราก็แบบโอเคเราก็เลยเล่นเป็นแบบว่าทำตัวช็อกโกแลตอะให้ลองให้คนเองอะแบบอยากได้เข้มเท่าไหร่ก็
เลือกเองใช่
คนไปเรื่อย
อืม
บางคนก็กินหมดจนช็อกโกแลตยังไม่ละลายสักนิดเลยบางคนนึกว่าตอนแรกๆที่เสิร์ฟเมนูนี้พอไม่อธิบายบางคนนึกว่าเป็นแบบ
เป็น
garnish เป็นตกแต่งกิน <laughs> ไม่ได้คนก็แบบเอ้ยต้องคนครับต้องคน
อืม
ครับ